ดีค่ะ ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขาย วันนี้งานเดือนบุญเดือนเก้าข้าวประดับดินนะคะ เอาบุญมาฝากพี่น้องทุกคนเด้อ เอาบุญมาฝากเด้อค่ะ บรรยากาศในวัดมาให้ดูค่ะ บุญเดือนเก้าข้าวประดับดินนะคะ
ไงสวยอยู่ป่ะ
สวยค่ะ สวย สวยค่ะ สวย สกลิลลี่ เธอหันหน้ามาสิ สกลิลลี่ เอาบุญมาฝากนะคะ หลักฐานอย่างดี งานบุญเดือนเก้าข้าวประดับดิน โอ้ย เพื่อนเรา เพื่อนติ๊กเองนะคะ แกงอะไรในหม้อ
แกง สงสัยแกง
แกงหวาย แกงหน่อไม้
แกงยอดมะพร้าวมั้ง
ของยายจ้อย
ยายจ้อย โทษเด้อ โทษเด้อ ค่ะ
แก้วมีนะอยู่นี่
อีกให้ห้าเต้ามันไปเอา มันมาจากใหม่
ยกช้อนหมดคนละหั่นได้ หมดคนละหั่นได้
เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ พี่แดงสวัสดีค่ะ พี่แดง พี่สั้นคนสวย พี่เพชร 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 มาทำบุญกันค่ะ เอาบุญมาฝาก เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ บรรยากาศในวัดค่ะ งานบุญเดือนเก้าข้าวประดับดินนะคะ บรรยากาศในวัดมาฝากทุกคนนะคะ เดะ เดินได้ก็เลาะล่ะ ไม่ได้ทักกันเลย สบายดีนะพี่ ติ๊กก็นั่งไม่ได้ เดี๋ยวติ๊กจะมานั่งด้วย นั่งไม่ได้ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว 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 เอาบรรยากาศในวัดมาฝากนะคะ ได้บุญนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
คนนะครับ มานั่งไปที่ก่อนก็ได้ ยังบ่ได้ใส่บาตรเลย ต้องไหว้พระรับศีลซะก่อน มานั่ง มานั่งให้มันเต็ม
ให้ภาพเล่าเรื่องเนาะ นี่ค่ะ ประเพณีบุญเดือนเก้าข้าวประดับดินนะคะ บรรยากาศในวัดนะคะ ค่ะ นี่คือบรรยากาศ บุญเดือนเก้าข้าวประดับดิน ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขายนะคะ รับชมคลิปก็ขอให้มีความสุขนะคะ ให้มีความเจริญเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อ เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ เอาบรรยากาศ ลืมถ่ายตรงนี้ อันนี้เขาเรียกว่ากัณฑ์นะคะ พอสวดเสร็จเด็กๆ ก็จะมาหยิบเอาขนมตรงนี้กัน พอพระสวดเสร็จนะคะ เสียงดังแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวพอดีเสียงมันดังมากค่ะ บรรยากาศนะ มาฝากนะคะ ติ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ